ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ปอพาโชคนะครับจำหน่ายอุปกรณ์ไฮโลไฮเทคทุกชนิดนะครับ วันนี้มีสินค้านำเสนอนะครับ เป็นลูกสกิดนะครับ งานบ่อนนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ตัวนี้เป็นงานบ่อนนะครับ ตัวนี้เป็นคู่โต๊ดนะครับ เป็นลูกสเกนตันนะครับ ตัวนี้ ผ่านไฟ ผ่านตอส ผ่านแม่เหล็กนะครับ คือผ่านตรวจทุกอย่างนะครับ เดี๋ยวลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวจะตรวจให้ดู ตัวนี้คือว่า ผ่านตรวจหมดนะครับ เลือกได้นะครับ เลือกได้จะเอาเม็ดคุณ หรือว่าเม็ดสเกนนะครับ สเกนโป่งสเกนตันทำได้นะครับ ลูกขาวทำได้นะครับ ส่งไฟผ่านนะครับ ส่งไฟผ่านตอสไม่ร้อนไม่เหล็กไม่ติดนะครับ เดี๋ยวผมตรวจไฟให้ดูก่อนนะครับ อ่าดูนะครับ เดี๋ยวตรวจไฟให้ดูนะครับ อ่านี่นะครับ ดูความใสของลูกนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่อ่ะครับผมมองไม่เห็นกล้องดูนะครับ ตัวดูทีละหน้านะครับ นี่นะครับ ทะลุหมดนะครับ ไม่ดำนะครับ ไม่เห็นเครื่องนะครับ นี่ดูครับ ดูนะครับเนี่ยดูดูอ่ะนี่นะครับ ดูนะครับ นี่ผ่านตรวจนะครับ ผ่านไฟนะครับ ดูนะครับ ผ่านไฟนะครับ ไม่มีจุดดำนะครับ ผ่านไฟนะครับ อ่า ผ่านไฟสองเม็ดนะครับ ตัวนี้เลือกได้ครับจะเอากี่เม็ดงาน เม็ดงานเดียวสองเม็ดสามเม็ดเดี๋ยวตรวจแม่เหล็กต่อนะครับ แม่เหล็กขาวตัวใหญ่นะครับ ไม่ดูดนะครับ ไม่ติดนะครับ ไม่ขยับนะครับ ไม่วิ่งนะครับ ดูตัวนี้ไม่วิ่งนะครับ สุดยอดคือไม่วิ่งนะครับ ไม่วิ่งตามนะ ดูนะครับ งานบ่อนแท้นะครับ ไม่วิ่งตาม นะครับ ดูนะครับ แม่เหล็กขาวนะครับ ไม่วิ่งตาม นี่เป็นสเกนตันครับ ตัวนี้สเกนตันนะครับทำนี่คือสเกนตัน ตัวตอดนะครับ ผมไม่อยากพลิกลูกมากนะครับ เพราะว่าอันนี้ของลูกค้าเขา ปรับปรับตอดสุดนะครับ นี่ดับ ดูนะครับ ตัวให้ดูนะครับ ผมไม่อยากพลิกหน้าลูกมากนะครับ เพราะว่า เป็นของลูกค้าเขานะครับ นี่ดูผ่านแน่นอนครับ ผ่านไฟ ผ่านเหล็กผ่านตอสนะครับ มาดูนะครับ ไม่ร้องนะครับ อ่า เดี๋ยวลองเล่นให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเขย่าเม็ดงานให้ดูสักสองรอบนะครับ เพราะว่าเป็นของลูกค้าเขา เดี๋ยวลองให้ดูเลย นี่ครับ ลองให้ดูเลยนะครับ ผมเขย่าให้ดูก่อน ดูนะครับ อ่า ตานี้จะเป็นห้าเอี่ยวนะครับ นี่นะครับ อ่า ต่อไปนะครับ อ่า อันนี้จะเป็นห้าสองนะครับ ห้าสอง เปิดนะครับ อ่า นี่นะครับ ห้าสองนะครับ อีกรอบนะครับ อ่า นี่เป็นสามสามนะครับ นี่นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับ สองเม็ดงานนะครับ งานบ่อนนะครับ ผ่านไฟ ผ่านเหล็ก ผ่านตอสนะครับ เดี๋ยวดูอีกรอบนะครับ ดูความใสของลูกนะครับ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับ ดูครับ อีกเม็ดหนึ่งผมตัวให้ดู ดูครับ ดูหน้าสีเลยก็ได้ อ่าเนี่ยดูครับ อ่า ดูนะครับ เป็นไงครับ ผ่านนะครับ ผ่านไฟของจริงนะครับ ดูครับ ผ่านไฟของจริงนะครับ นี่ผ่านจริงนะครับ งานสวยนะครับ ผ่านไฟของจริงนะครับ นี่ครับ ผ่านไฟนะครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ ที่ร้านปอพาโชคนะครับ สเก็นโป่ง สเก็นตัน ลูกข่าวทำได้หมดนะครับ ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อมาทางร้านได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ